อยู่เฮือนบ่น้อบัดนี้น้อ <laughs> มาแล้ว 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 สวัสดีครับ โอ้ย ว่าแต่ฟื้นแม่ มาฮอดหว่างนี่ล่ะ หว่าง 11 โมง หว่างเที่ยงนี่ล่ะ ก็เลยนอน นอนว่าแต่ฟื้น เมื่อคืนไปลำเพชรบูรณ์อีหยังนะ สิต้มไข่เป็ดติ
ต้มไข่เป็ด
อีพ่อไปยามบ่วงติ
แม่น
มาเอาของฝากแม่ใหญ่บัว แม่ใหญ่บัวเพิ่นนั่น
อิหยัง
ไปนำเมื่อวานนี่ก็เลยมา มาเบิ่งของฝากอยู่ใส่รถนี่ ของฝากจากยายบัว ว่ามันฝากมาให้แม่ใหญ่ปีนำกันเด้อ ว่าซั่นว่าไปนำกันเด้กับอันแม่ใหญ่บัวกับพระเอกหมิง เมื่อคืนนี้ <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นเอามาฝากกัน เอา เทิงหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มอุ่นเอาเด้
โอ้
กินเดี๋ยวนี้ก็ได้ ซุมหน่อไม้ขวด
โอ้ย
หน่อไม้ส้ม หน่อไม้นี่
เออ แม่ใหญ่บัวเอ้ย
ไปลำมันทางเพชรบูรณ์เมื่อคืนนี่ก็เลยได้ของฝากของต้อน เอาอันโตหน่อไม้ต้มน่ะออก มันจังอัน หน่อไม้ต้มมันเป็นต้มสดแม่แม่ <laughs> เว้าสู่ฟังว่าอัน อยู่จังไหนอยู่ โอ้ย อยู่เฮือนแม่ใหญ่ปีล่ะ อยู่ในบ้านพุ่นล่ะ แม่ปีลาวอยู่ทุ่งนาพี้ซั่นดอก ว่าไปฝากลาวแหน่เป็นหยังเพิ่นว่า เออ ก็เอามาโลดซั่นดอกว่า หน่อไม้ขวด หน่อไม้หยังเอา เพิ่นน่ะตั้งให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
น่ะ เบิ่งแหน่
ของแม่ใหญ่อันบัวเพิ่นอันพี่น้อง แม่ฮักพระเอกหมิงเพิ่นเอามาต้อนกันเมื่อวานนี่ เพิ่นก็เลยเอามาให้ เพิ่นก็เลยว่ากินบ่เบิดดอกผู้เดียวว่าซั่นว่า
เออ พุ่นทั้งหน่อไม้ต้มทั้งหน่อไม้
เอาไปกินนำแหน่เป็นหยังจานหลอยว่าซั่น โอ้ ก็เลยว่าพอดีตัวสิไปฝากแม่ใหญ่ปีซั่นดอก เออ เออ คือเพิ่นว่า
เออ
นี่หน่อไม้อัน หน่อไม้ซุปเนาะตัวนี้เนาะ หน่อไม้เคี่ยน
อันนี้หน่อไม้ดอง
แม่นบ่ เขาเจ้าเคี่ยนเอาบ่แม่นติ หน่อไม้ดองติ
อันนี้หน่อไม้ซุปตัวนี้
นี่หน่อไม้ส้ม
อันนี้หน่อไม้ส้ม อันนี้หน่อไม้ซุป
แม่นบ่ จังซิมเบิ่ง
แม่น อันนี้ก็หน่อไม้ซุป
ตัวนี้ต้องเอาไปอุ่นนี่
ตัวนี้ไปอุ่น
หน่อไม้สดอันนี้
อันนี้
ตัวนี้หน่อไม้ถุง
นั่น อันนี้
นี่ก็หน่อไม้ต้มเหมือนกันบ่แม่นบ่ นี่ล่ะผมว่าตัวนี้ล่ะนี่
แม่น
เนาะ
แม่น โอ้ เพิ่นที่เฮ็ดดีแท้
ก็ยังว่า อันนี้เอามากินนำกัน
โอ้ อันนี้ก็
ซื้ออยู่ร้านค้านี่ล่ะว่างั้น
โอ้ เพิ่นยังไปซื้ออยู่ร้าน
คิดอยาก โอวัลติน ไมโล ขนม พ่อใหญ่โต้งลาวกินดีก็เลยเอามาไว้นี่ล่ะ แต่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็พอได้ส่งกินตัว
ใจพอกัน
อันนี้แนวกินผู้เฒ่า
โอวัลติน
โอวัลตินไม่ต้องใส่อะไร มันเป็น 3 in 1
ไมโล
ไมโล โอ้ย พ่อโต้งไปยามหนูลมเย็นวีวีพี่น้อง บัดนี้อากาศยามมื้อแลงหนาวขนาดนี้นี่
หนาวหนาว
เมื่อคืนก็หนาวอยู่เพชรบูรณ์ก็บ่ปานใดดอกวะ เอาเก็บเมี้ยนบัดนี้
เก็บเมี้ยนกัน
พุ้นละกินข้าวแล้วกินหยัง ยามไปกินยามมื้อเช้ายามมื้อแลง ขนมกับโอวัลติน เอา อันนี้ก็ไปเก็บไว้ก่อนตัวนี้ ของฝากแม่ยายบัว ฮอดแม่ยายปีแล้วเด้อ แม่ยายบัวเอ้ย เอามาให้แล้ว เอาไปไว้ ตัวนี้ ตัวนี้ อุ่นกินเดี๋ยวนี้ล่ะ พุ้นละวันที่ 18 พุ้นละเพิ่นจังสิมาอีก เออ เมือแล้ว เมือกาฬสินธุ์กับลูกชายเพิ่น วันที่ 18 จังสิได้ไปลำอยู่อันนี้ อยู่อัน บึงกุยนี่ สะดืออีสานนี่ กินข้าวแลงไป เฮือถ่าอยู่
ถ่าอยู่
โอ้ย บางทีละถ่าลูกกิน มากินข้าวนำอีแม่ข่อย
อ่อมหนู
ป๊าด อ่อมหนูใส่ผักชีบ่
บ่ อันนี้เพิ่นอ่อมขม
โอ้ อ่อมขมใส่ผักกะเดาซั่น
ใส่ผักกะเดา
ต้มไข่เนาะบัดนี้เนาะ
อันนี้ต้มไข่ลวกผักแล้ว
พอดีละอีพ่อก็มากินนำกันบ่
อันนี้ก็ซุป
ใส่ซี้นหลอดเฮานี่บ่ เดี๋ยวซี้นหลอดลงมาให้เบิ่งก่อนพี่น้องนี่ บักขนาดไปลำได้นี่ พี่น้องก็ยังสั่งซี้นหลอดอยู่ ก็เลยว่าให้อีแม่เฮ็ดไว้ถ่า เดี๋ยวลงมาก่อน นี่พี่น้องครับ ซี้นหลอดเอาลงมาแล้วครับ นี่ โอ้ย มื้อนี้ โอ้ย ลมลม มื้อนี้ซี้นงามเนาะแม่เนาะ ซี้นงามงามตัวมื้อนี้ <laughs> นี่ล่ะ เพิ่นที่เอาไว้เฮ็ดให้ มื้ออื่นจังสิแพ็ค ให้มันแห้งคักๆ กว่านี้จักหน่อยหนึ่ง มื้อนั้นมันจักซุ่มโพด แต่ว่าก็แห้งนะเด้ มันถืกลมถืกแดดเนาะแม่เนาะ
ก็แห้งเด้
เออ แห้งดี แห้งดีพี่น้อง
แต่ว่ามื้อเช้าจังแพ็ค คันเฮาแพ็คเดี๋ยวนี้มันสิซุ่ม
แม่น มื้ออื่นจังแพ็ค ให้มันตากลมตากหยังไว้นี่ล่ะ เฮาก็เหน็บไปคือเก่านี่ล่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย งามอีหลีมื้อนี้ งามงามงาม ซี้นหลอดตอนงามๆ เลยครับ แต่มันถืกเสียงไฟมันก็เลยเป็นย้อนกล้อง นี่นะครับพี่น้อง
เนื้อมันงาม
โลละ 600 นะพี่น้องเด้อ กิโลละ 600 คะแนนนะครับ ขีดละอัน 60 บาทนะครับ นี่ ฝากนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้เพิ่นสั่งมาแล้วล่ะ แต่ว่าหังมื้ออื่นแพ็คจังสิได้ส่ง ถ่าปลาแดกบองนำ ปลาแดกบองเพิ่นก็สั่งมาหลายคนอยู่ ปลาแดกบอง แมงดา ปลาแดกบอง ปลาร้าสับนะครับ มีสองอย่าง นี่นะครับ โอ้โห
งาม
ห่วย เฮ็ดจั่งใดจักซิมเบิ่งจักตอนกันนะวะ เอาตอนใดดีเนาะ ติดมันนี่ นี่ บ่ มันโพดก็วินหัวได้แม่ <laughs> แต่ว่าก็แซ่บดี มันโพดก็มัน ใส่ตอนใด โอ้ หน่วยสดๆ เด้นี่ เอาไปปิ้งซิมเบิ่ง เอาจักตอนเฮา
โอ้ย ตะโตกินนั่นล่ะ
เจ้าบ่กินติ บ่ โอ้ย แม่เปิดแล้ว เอาสองตอนไปซิมเบิ่ง ไอ้แม่ต้มไข่แล้วก็สิปิ้ง โอ้ ท่ามไฟแดงๆ นี่เนาะ <coughs> นี่ครับพี่น้อง ซี้นหลอดเด้อ สั่งมาได้ สั่งมาได้นะครับพี่น้อง จารย์หลอยส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับ เนื้อแดดเดียวนะครับ ซี้นก็กิโลละ 300 พุ้นพี่น้องเอ้ย เนื้องัวแพงอีหลีเด้ ซุมื้อนี้ก็ดี ขนาดว่างัวถืกยังซี้นแพงอยู่
แม่นซี้นแพง
เอ้า
แต่ว่ามื้อนี้งาม
งามงามงาม อีแม่ปีแล้วว่างามแฮงมื้อนี้นะครับ งามซุมื้อนั่นล่ะ อีแม่แล้วว่า มื้อนี้ก็งามครับพี่น้อง นี่ครับเนื้อแดดเดียว โอ้ แสงไฟมันอันนี้แน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่ามันกลางคืนนะครับ นี่ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งนำกัน มื้ออื่นจังสิเก็บจังสิแพ็ค สำหรับผู้สั่งไว้ก็ใจเย็นๆเด้อ เดี๋ยวสิส่งให้มื้ออื่นนี่ล่ะ วันจันทร์ พอดีมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะแม่เนาะ ว่าแต่ฟื้นซะเด้ ขี้มูกตันดังเลยเมื่อคืนนี่ เอาอีกแล้วว่าซั่นดอก <laughs> เนื้อแดด เนื้อแดด เดี๋ยวเอาของฝากของต้อนแม่ยายบัวมาให้แม่ยายปีแล้วกัน กินข้าวกินน้ำก็สิกลับ ไปพักผ่อนสันตัวบาดนี้ นี่มื้ออื่นก็จังสิได้มาแพ็คของนะครับ เอา มื้อนี้ก็ไปลำกลับมานะครับ ก็เลยเพลียแน่ ขับรถมาขึ้นเขาน้ำหนาวมานะครับ มาน้องเนย บ่มานำน้องเนยกับพระเอกหมิงกับแม่บัวมานำ ก็เลยกินข้าวอยู่สำนักงานแล้ว ก็เลยกลับเข้าไปนอน ประมาณเที่ยงนี่ล่ะ บ่ายนี่ล่ะ หลับบ่ฮู้เมื่อเลยบัดนี้ ตื่นขึ้นมาก็เลยบ่ออกมาหาอีแม่ปีนะครับ แม่ก็ถ่ากินข้าวอยู่เด้ แม่บ่ทันได้กินข้าวแลงอยู่ <laughs> พอดีพอดีนะครับผม อ้าว เดี๋ยวยกขึ้นไว้ก่อนเด้อบัดนี้เด้อนะครับ ยกขึ้นไว้ก่อน มื้ออื่นจังสิมาแพ็คครับ เนื้อแดดเดียวจานหลอยแม่ปีนะครับ สุดยอด ว่าซั่น อีแม่ลาวว่าแซ่บนัว บ่ายเขานะครับ ปิ้งตอนเดียวสองตอนกันแล้วครับนะครับ นี่ สั่งมาโลดพี่น้องนะครับ ทักมาหาจารย์หลอยเด้อครับเด้อ เก็บเนื้อแดดเพิ่นพี่น้อง <laughs> กันมดกันแมงกันฮอดแมวพุ้นละ เออ เอาไว้เทิงนี่ละ อีพ่อหมานหนูบ่น้อเนาะ สิมาง่ายบ่ล่ะแม่ โอ้ย บ่ว่าซั่นว่า ไสนี่บ่อ่อมหนู โอ้ย อูหนอม อูหนอม อ่อมหนู อ่อมขม
แม่น
มีอ่อมหนูพ่อโต้งพี่น้องครับ ใส่ผักกะเดา มันเป็นตาขมคักแท้บาด
เอาออกบ่
เอาออกแม่ อย่าแช่โดนเด้
มันแช่โดนมันสิ
ว้าย แช่โดนขมอีหลีเด้ผักกะเดานี่ ขมขึ้นตากินบ่ได้พุ่นนี่ เอาไว้พ่อโต้ง พ่อโต้งสิมากินข้าวนำบ่ทันซ้ำน้อเนาะ จักสิมายามใด แบ่งไว้ให้ลาวหน่อยเด้อ โอ้ แบ่งแล้วติ <laughs> นี่ครับพี่น้อง อ่อมหนู อูหนอม อูหนอม พ่อใหญ่แหลมลาวมักขนาดนี้นี่ โอ้ คิดฮอดดีพ่อแหลมเด้
อันนี้ซุปบักมี่
ซุปบักมี่ก็มี ป๊าด ซุปบักมี่แม่ปีพี่น้อง ซุปบักมี่ อ่อมหนู โอ้ อีพ่อโต้งบ่ซุป โอ้ สะพ่อลาวจ่มว่าอยากกินซุปบักมี่อยู่ นี่ครับพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา ซุปบักมี่นะครับ พ่อโต้งเด้ได้เฮ็ดนี่ อ่อมหนูกับพ่อโต้งบ่เฮ็ดนี่
แม่น
โอ้ย แม่ปี ลาวถนัดแต่ต้มไข่ทอดไข่เท่านั้นแม่ปี เอา ไปเบิ่งอันปิ้งซี้นหลอดก่อนบัดนี้ โอ้ ทางนี้มาต้มไข่ต้มหน่อไม้ อย่าใส่หลายหลายฟืนนั่น
จูเขาไหม
มันเปลือง
มี
เอาไว้ ปลาอยู่ดอก ให้มันเป็นถ่านจักหน่อยหนึ่ง เฮาจั่งอันได้ปิ้งซี้นหลอดเนาะแม่เนาะ
แม่น
แต่ตอนนี้ต้มไข่ มันไฟลุก มันปิ้งบ่ทันได้ ต้มหน่อไม้ ใส่กันกับต้มไข่เป็ดเลยแม่ ต้มไข่เป็ดสามหน่วย สละซี้นหลอด
ต้มไว้ถ่าให้ลูกเนาะ
ป๊าด เมื่อคืนนี่กินข้าวกับแม่ใหญ่บัวกับพระเอกหมิง อยู่หลังฮ้าน กับทีมงานแซ่บแซ่บกดว่า
ปิ้งปลานำ ปิ้ง
โอ้ย ปลาหยังนี่
ปลาขาว
ปลาขาว
มันถืกไส้
โอ้ ปิ้งปลาขาว
อยู่สาเฮานี่
ตำบักถั่วเนาะแม่เนาะ คือสิคักเนาะ เออ มื้ออื่น
มื้ออื่น
มื้อนี้มันค่ำแล้ว บ่เฮ็ดดอก กินส่ำนี้ล่ะ แต่ส่ำนี้ก็จักสิกินเบิดบ่เบิด เออ เดือดละบัดนี่ จังบ่
กำลังเดือด
บุบบับบุบบับแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มไข่ใส่กับหน่อไม้เลย หน่อไม้อัน แม่ฮักพระเอกหมิงเพิ่นเข้ามาหลังเวทีเมื่อคืนนี่ก็เลย กินข้าวนำกันซะเด้ แม่น ป๊าด ปลาขาวแม่นคืองามแต่ปลาขาวอหย่างแนวนั้นคือชื่อมัน
ปลาขาวตามอ
ป๊าด อัน คือจั่งปลาซิวอ่าวเนาะ
แม่น
ตัวมันเรียวๆ คือปลาซิวอ่าวนี่
ปลาขาวตามอ
นี่ซี้นหลอดสองตอน สิลองปิ้งเบิ่งพี่น้อง เอาแบบติดมัน ปลาขาวตามอ
แม่น
มีชื่อพร้อมเด้พี่น้อง
ปลาตามอ
ต้มหน่อไม้ เอ้า นี่เด้ว่าแม่นนอนแล้ว อีเหมียว
เสือ
เหมียว เสือมานี่ เสือ อีเสือเอ้ย ตกใจแล่นไปแล้ว แม่เอ้ย ต้มหน่อไม้ฮ้อนๆ ออกแล้วแม่ นี่ ต้มหน่อไม้แล้วแล้ว ใส่ละต้มไข่เฮาบัดนี่
กำลังสิตัก
นั่น อีแม่กำลังตัก โอ้ นี่ๆๆ ผมสิเอาอันเตา อันเอาหม้อออกให้ สิปิ้งปลา กับปิ้งซี้นหลอดได้บัดนี้ ต้มไข่เป็ดพี่น้อง มาด มาเฮ็ดดีแท้ มาลองตองแต่งดีแท้ สามหน่วย กินสามคน คนละหน่วย
ตามยังพอว่าจักสิกินได้บ่กินได้ก็แม่น
ฮ้อนได้ ฮ้อนได้ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
เพิ่นกินอันนี้ หนูอิ่ม
โอ้ โอ้ นี่บาดพี่น้อง ปิ้งปลากับปิ้งซี้นหลอดก่อนเด้อ บาดนี้เด้อ โอ้ย ไฟคือลุกซะแล้วแนวคีบข่อย เอาตัวมันลุกออกก่อน มันสิไหม้ก่อนสุก นี่ เอาลงพี้ นี่ ส่ำนี่พอดีบาดนี้ มันสิเป็นไหม้ก่อนสุกพี่น้องเอ้ย ฮ้อนได้นี่เด้อ ให้มันเที่ยงๆ ก่อน เราจะปิ้งปลาแล้วก็ปิ้งซี้นหลอดไปด้วยกันนะครับ พี่น้อง แน่นอนบ่ ปิ้งปลา ปิ้งปลาและปิ้งซี้นหลอดนะครับ หอมหอมหอมบัดนี้ ฮะ เจ้าของเนื้อ เขียงเนื้อติ เขียงเนื้อบ่เห็นไปมื้อหนึ่งจ่มหา บอกว่าลูกชายไปลำบ่ว่า ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาเอียบเปีย ปลา ปิ้งปลา ปิ้งเนื้อแดดนำนะครับพี่น้อง โอ้ย
ไข่ต้ม ไข่
แน่ ไข่ต้มแล้วแหละ
แล้วแล้ว
ต้มหน่อไม้ก็แล้วแล้วทั้งนี้ ลวกผักต้มหน่อไม้ มีฮอดผักสด อีแม่ปลูกเอง ปลอดสารพิษ โอ้ มา อันนี้เฮ็ดจั่งใดสิผ่าเคิ่งแล้วสิปรุงให้เนาะ
บ่ได้กิน
โอ้ย มางามแท้ปลาดุก โอ้ อัน <laughs> ไข่เป็ด เห็นแจ่วข้างนึกพ้อปลาดุก อีพ่อโต้งลาวมักแจ่วข้างปลาดุก
เจ้าไม่คู่มื้อเด่น
นี่ โอ้ย ต้มไก่ย่างบักตูม
แผงละ 130 บาท
เต้
แม่น
เอาไป เอาไปบัดนี้เฮา แล้วลูกสิเบิ่งปิ้งปลาให้ก่อน เดี๋ยวปิดฝานี่ก่อน นี่
เป็นตา
ไปแล้วพี่น้อง มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ โอ้ย อีพ่อโต้งข่อย โอ้ แมวพุ่นน่ะ ย่างอยู่พาข้าวพุ่น
ไปแล้ว
เออ อุ้ยหุยแล้วครับพี่น้อง อุ้ยหุยแล้วบัดนี้ อุ้ยหุยแล้ว ปิ้งปลากำลังพอดีเลย มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ โอ้ย สุกแล้วพี่น้อง บัดนี้บักอย่างงามเลยครับ สุกแล้ว สุกแล้ว หอมอุ้ยหุยเลยบัด หอมแล้ว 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 โอ้ น้ำมันมันย่อยสวดสวดอยู่ครับพี่น้อง เอา สุกแล้วบัดนี้เอาออกมาบัดนี้ อึบ แต่งพาข้าวสู่อีพ่ออีแม่ พ่อก็บ่อยู่ไปยามหนู โอ้ย บักอย่างคักเลยแม่เอ้ยบัดนี้ มา แต่งพาข้าวแล้วพี่น้อง ปาดโธ่ พาข้าวสองคนสามคน พู้นน่ะ อืดโธ่ ปิ้งปลาหนึ่ง อันต้มหน่อไม้นะครับ ลวกผัก อ่อมหนู
ต้มไข่
ต้มไข่ ซุปบักมี่ แจ่วปลาแดก โอ้ย ผักกระถิน เอา มา จวดบาดให้แม่เฮา <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องครับ
ออกได้ออกไปกิน
เสี่ยออก มาฮอดไปเนาะ เสี่ยออก
เตี้ย
ครับพี่น้องมากินข้าวครับ กินข้าวกับแม่ปี
มาเด้อพี่น้อง
พ่อโต้งไปยามหนูอยู่เนาะแม่เนาะ
เบิ่ง เบิ่งต้มไข่
โอ้ คัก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  <laughs> มาครับ กินข้าวครับพี่น้อง ยามมื้อแลงครับ
จ้า
เอา โอเค คลิปนี้ขออนุญาตเอาส่ำนี้ครับ กินข้าวกับอีแม่ก่อนบัดนี้ อ่ะ กินข้าวแล้วก็สิพักผ่อน มื้ออื่นมาแพ็คซี้นหลอดเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอเคครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว กินข้าวเด้อ